สถานการณ์ที่อุบลราชธานีนะครับเรื่องของการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็เข้าแจ้งความครับเอาผิดกับร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดครับหลังจากที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดการระบาดเกิดขึ้นครับ นายนครสิริปริญญานันท์ครับนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่ออำเภอเมืองนะครับได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลดำเนินคดีกับผู้ประกอบการร้านอาหารกึ่งผับ ชื่อร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดนะครับในข้อหาฝ่าฝืนประกาศพรบควบคุมโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยหลังจากสอบปากคำผู้ป่วยที่เข้าไปเที่ยวที่ร้านแห่งนี้ครับระบุว่าระหว่างไปเที่ยวเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคม มีการจำหน่ายสุราไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่าง หรือว่าปล่อยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปรวมตัวกันจำนวนมากครับ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเป็นการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้าง ยี่สิบสอง อำเภอครับตอนนี้จากทั้งหมดของอุบลเนี่ยมี ยี่สิบห้า อำเภอนะครับ
ผมเองก็ได้มอบหน้าให้ปลัดอำเภอ เมืองอุบลราชธานีเนี่ย มาร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของร้าน เอกมัยสี่แปดเจ็ดอำเภอเมือง ที่เป็นต้นเหตุแล้วก็ฝ่าฝืนมาตรการ คำสั่งของจังหวัดอุบลราชธานี ครับ
เอาทีนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับของอุบลราชธานีครับเมื่อวานนี้สามมกราคม พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกแปดสิบสี่คนนะครับ รวมมีผู้ป่วยตั้งแต่เกิดการระบาดยี่สิบสามธันวาคม มาจนถึงเมื่อวานนี้สามมกราคมเนี่ยตอนนี้หกร้อยสิบเก้ารายครับแล้วก็มีผู้ที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย และจากการสุ่มตัวอย่างนะครับ สุ่มตรวจผู้ติดเชื้อสามครั้งนะครับจำนวนสิบหกตัวอย่างพบว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนทั้งสิบหกคนครับ ก็คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสายพันธุ์นี้จากการสุ่มตรวจนะสิบหกตัวอย่างและทั้งสิบหกตัวอย่างก็เป็นโอมิครอนครับ สำหรับอำเภอที่พบผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดคืออำเภอเมือง สี่ร้อยสิบสอง คนรองลงมาคืออำเภอวารินชำราบหกสิบสองคนแล้วก็เหล่าเสือโก้กนะครับอีกสามสิบสามคนครับ ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิครับ ที่ชัยภูมิล่าสุดสั่งปิดหมู่บ้านสามหมู่บ้านในตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวเจ็ดวันนะครับแล้วก็เร่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเสี่ยงกว่าแปดร้อยคนโดยเฉพาะในหมู่บ้านกุดศรีภูมิหมู่ที่แปด เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พบว่ามีการแพร่ระบาดมาจากคลัสเตอร์งานแต่งนะครับ
ค่ะ
จากการสอบสวนโรคเนี่ยนะครับก็พบว่าผู้ที่นำเชื้อเข้ามาแพร่เป็นชายชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีล่าสุดพบผู้ติดเชื้อแล้วนะครับยี่สิบสองคนมีกลุ่มเสี่ยงสูงกว่าเจ็ดสิบคนครับจังหวัดชัยภูมิมียอดผู้ติดเชื้อโอมิครอนตอนนี้สะสมสี่สิบสามคนแล้วก็มีคำสั่งปิดสถานศึกษาตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่สิบมกราคมงดจัดกิจกรรมวันเด็กเพื่อควบคุมโรคด้วยครับ ขณะเดียวกันครับในโซเชียลนะครับพบมีการโฆษณาชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ Antigen Test Kit นะครับหรือว่า เอ ที เค ฮะ แล้วปรากฏว่ามีการอ้างสรรพคุณว่าสามารถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนได้ เรื่องนี้เนี่ยมีการแชร์ข้อมูลมีการส่งต่อกันเยอะครับ ล่าสุดนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้เปิดเผยครับว่านี่เป็นการเข้าข่ายโฆษณาที่ผิดนะครับ
ค่ะ
โดยจะต้องเรียกบริษัทต้นทางที่ผลิตเนี่ยมาพูดคุยถึงขอบเขตของการโฆษณาครับเนื่องจากว่าการโฆษณาในลักษณะแบบนี้อาจเข้าข่ายการโฆษณาเกินจริงหรือไม่ต้องตรวจสอบนะครับ ล่าสุดมีการส่งหนังสือไปยังบริษัทที่ผลิตชุดตรวจ เอ ที เค ดังกล่าวนะครับว่าไม่ให้ทำเช่นนี้ห้ามระบุถึงสายพันธุ์ที่ตรวจเจอครับเนื่องจากว่าการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค เป็นเพียงการคัดกรองหรือตรวจหาการติดเชื้อในเบื้องต้นเท่านั้นครับไม่สามารถบอกถึงสายพันธุ์ได้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร บอกได้แค่ว่าในร่างกายมีเชื้อโควิด สิบเก้า ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเชื้อในร่างกายเป็นสายพันธุ์อะไรไม่ได้บอกได้ขนาดนั้นครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้นะครับ เพราะถ้าแบบนี้ถ้าในแง่ของการโฆษณาคนก็จะแห่ไปซื้อถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คนกลัวโอมิครอน
ค่ะ
จะแห่ไปซื้อแล้วก็ไม่รู้ล่ะว่าข้อเท็จจริงมันตรวจแล้วมันเจอโอมิครอนจริงๆหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นความผิดที่จะต้องดำเนินการต่อจากนี้ต่อไป
อืม ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีการเรียกมาเพื่อที่จะตักเตือนแล้วก็ว่ากล่าวกันตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ สร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน